นักบาสระดับ NBA ฝึกร่างกายยังไง นักบาสที่เล่นอยู่ใน NBA นั้น พวกเขามีรายได้จากการเล่นบาสแค่เดือนเดียว ซื้อบ้านกี่หลังก็ได้ ซื้อรถกี่คันก็ได้ นี่คือนักบาสระดับโลก ที่ค่าตัวมหาศาลไหนจะสปอนเซอร์ต่างๆ ที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาที่จ่ายเงินให้พวกเขาอย่างมากมาย พวกเขาใช้เวลาว่างเล่น weight training ชก boxing และพวกเขาฝึกอะไรกันบ้าง พวกเขาทำอะไรกันในยามที่พวกเขาไม่ได้อยู่ในสนาม รวมทั้งวิธีการฝึก ในตอนอยู่ในสนามด้วย และนี่คือการเล่น ของนักบาส NBA ไปดูการฝึกครับว่าเขาเล่นกันยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ boxing ให้สัญญาโดยเป้าเทควันโด แล้วก็ใช้หมัดฝึก boxing เนี่ย ถึงแม้จะ มีรายได้มากมายนะครับ พวกเขาก็ยัง ชื่นชอบกีฬาอย่าง boxing นี่แหละครับ กิจกรรมยามว่าง และการ challenge การฝึกประสาทสัมผัส นี่ ใช้แรงต้าน โอ้โห วิทยาศาสตร์การกีฬาของพวกเขานั้นไปไกลแล้วนะครับ โอ้โห ฝึกดีมากเลย นี่แหละครับ เอาไปทำตามดูนะ ปึ๊บ อย่างนี้ปั๊บ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ปั๊บ นี่ดึงครับดึง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นี่ดู ในจออาจจะดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวจริง ใน NBA นั้นหลายคนคงรู้ดี โอ้ นี่เพิ่ม speed เท้า อันนี้ผมเคยพารชตะไปฝึกเทนนิส ในเทนนิสก็ฝึกแบบนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี้ใช้ การ เพิ่มน้ำหนักให้กับ กล้ามเนื้อนะครับ เพื่อที่จะต้องออกแรงมากขึ้นเนี่ยปั๊บ กระโดดชูด โอ้โห งดงาม ยิงไป สวบสวบ สวบ สวบสวบทุกลูก นี่หมุนปั๊บโดดยิง คือมันดีตรงที่ว่าไม่ต้องไปเก็บลูกนะครับ ใครที่ เล่นบาสจะรู้ว่าเหนื่อยชะมัดเลย <laughs> เหนื่อยกับการเก็บลูกเนี่ยไม่ใช่เหนื่อยอะไร ไม่ต้องลุ้นนักบาสอย่าง NBA เขาเล่นกันเนี่ย
นี่การวิ่งครับวิ่งปั๊บแล้วก็การหมุนตัวกระโดด กูระงี้ เรียบร้อย นี่ส่งปั๊บส่งมา โอ้โห ใครจะบล็อกอยู่ถามหน่อย ใครจะบล็อกได้เล่นอย่างเงี้ย นี่อ๋อ ฟึบ กระโดดแล้วโอ้โห ไม่ต้องป้องกันเล่นแบบนี้ หลอกอี โอ้โหร้ายจริงๆเนี่ยแค่การซ้อมก็โหดแล้วอะ นี่เลี้ยง ลีลาบาสลีลาหน่อยเนี่ยปุ๊บไปที่ตำแหน่งที่ อาจจะสู้กับ เนี่ยครับการฝึกกำลังแขน
การ train ร่างกายวิธีการฝึกบางอย่างไม่ได้อยู่ในแขนง boxing บางอย่างไม่ได้อยู่ในมวยไทยบางอย่างไม่ได้อยู่ในบาสเกตบอลมันมีโลกใบหนึ่ง แล้วลูกแก้วมังกรมีหลายลูกมันกระจายตัวแล้วแยกไปอยู่ในแต่ละที่ ทักษะหรือพรสวรรค์ต่างๆ ถูกกระจัดกระจายอยู่อย่างเช่นว่าการเตะที่รวดเร็วนั้นอยู่ในเทควันโดการใช้หมัดได้อย่างหลากหลายและหนักหน่วงอยู่ในบ็อกซิ่ง การใช้เข่าอยู่ในมวยไทยการใช้ speed เท้าอยู่ในการฝึกของคนที่แข่งวิ่ง และอีกมากมายที่ซ่อนเร้นในตามที่ต่างๆและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม